<laughs> มีดอกไม้มาอวดอีกแล้ว ดาวเรือง สีงามอยู่พี่น้อง <laughs> ได้มาสองถุง สองถุง สองถุง สีเหลืองกับสีแดง นี่สีเหลือง งามบ่พี่น้องว่า <laughs> แต่ว่ามันอันนี้อยู่อย่างหนึ่งคือ มันเอาไปเพาะไม่ได้ เพาะเมล็ดบ่ได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าตัวนี้จะเพาะได้หรือเปล่า แต่ก็จะลองเบิ่ง เอาไว้ให้เพิ่นแก่ก่อน ไว้ให้เพิ่นแก่จะลองเพาะเมล็ดเบิ่งตรงนี้ นี่ แต่ว่าตัวนี้เคยเพาะแล้วนี่บ่มี บ่ได้ ตัวนี้เคยเพาะแล้วบ่ได้ สวยมาก ดอกดาวเรือง ดาวเรือง ดาวโรย เห็นมันงามพี่น้องจ้า เห็นมันงาม สวยไหม งามบ่พี่น้องว่า สวยค่ะ เสียงนกกะฮาวขนาด เสียงนก เสียงนกเขาแม่นบ่ เสียงนกเขาขัน ตัวนี้สวย สีเหลืองอ่อนๆ เขามีพอขายตามตลาดนะพี่น้อง ถุงละทำไม ถุงละ 20 บาทบ่ ตัวนี้จะลองเอาในเอาเมล็ดเพิ่นไว้ทับกาเบิ่งเพิ่นจะเกิดหรือเปล่า ตัวสีแดงนี่ มันเป็นสองสีอะพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นสองสีสวย สวยเนาะ เออ สวยมาก สวยมาก นี่ จะบอกได้ว่าจะย่างมาพี้ แต่ย่างมานี่ปิดคลิปเลยได้นี่ ใช่ไหม